ต้อนรับเข้าสู่คลิปเยี่ยมชมโครงการค่ะ วันนี้พาคุณมาดูทาวน์โฮมที่สวย แปลก แตกต่างและไม่เหมือนใครค่ะ เออเบิร์นธารา เอสปาซิโอ คำว่า เอสปาซิโอ เนี่ยมีความหมายนะคะ แปลว่าช่องว่างค่ะ มีนัยยะสำคัญ ทาวน์โฮมที่มีช่องว่าง เป็นยังไง อดใจนิดเดียวเดี๋ยวได้ดูแน่นอน แต่ตอนนี้แนะนำที่ตั้งโครงการนิดนึงค่ะ เผื่อคุณสนใจนะ เข้ามาได้เลย ในซอยประชาอุทิศ 76 ค่ะ เข้ามาสัก 600-700 เมตรเท่านั้น โครงการอยู่ขวามือ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของซอยนะคะ ก็สามารถเข้ามาจากถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ด้วย ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ในอนาคตนะคะ เดินทางแบบวิ่งฉิวสะดวกอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะไปสุขสวัสดิ์ไปพระราม2ไปพุทธบูชา โอ้โห สะดวกสบายจริงๆ ส่วนการเข้าไปในพื้นที่เขตศูนย์กลางธุรกิจ CBD นะคะ เลือกใช้ได้เลยสะพานภูมิพลก็ได้ สะพานพระราม 9 ก็ได้ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของโครงการนะคะ บอกได้เลยว่าครบถ้วนทุกอย่าง ปากซอยประชาอุทิศ 76 เนี่ย ตลาดยิ่งเจริญค่ะ รวมถึงด้านข้างของโครงการก็เป็นโรงเรียนชั้นนำค่ะ โรงเรียนบูรณศึกษา หน้าโครงการเนี่ยมีเซเว่นนะ ขาดเหลืออะไร เดินออกจากบ้านแป๊บเดียวจบเลย ส่วนวันว่างนะคะ คุณอยากจะ hang out อยากจะช้อปปิ้ง บนถนนพระราม 2 ค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ย ทุกอย่าง โอ้ เรียกว่าทุกๆ generation ในครอบครัวเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกแล้วก็สบาย ทีนี้ถึงเวลาดูบ้านทาวน์โฮมที่มีช่องว่างไปดูกันค่ะ นี่คือทาวน์โฮมที่สูง 3.5 ชั้นนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง 8 เมตร โอ้โห หลังใหญ่ ใช้กระจกเขียวตัดแสงเป็นส่วนประกอบของผนังค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นมองเข้าไปแล้วบ้านนี่ดูสูงโปร่งสบายตาจริงๆ ส่วนคำว่า เอสปาซิโอ ก็คือผนังบ้านของทาวน์โฮมที่นี่แยกอิสระไม่ติดกัน มีเฉพาะส่วนของชั้น 2 ที่เป็นโถงบันไดแค่นั้นเอง หลังใหญ่แบบนี้ที่ดินเริ่มต้นก็จะต้องอยู่ที่ 30 ตารางวาขึ้นไปค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในก็คือ 250 ตารางเมตร นี่คือไซส์บ้านเดี่ยวเลยนะ แต่ว่ายังมีอะไรเด็ดกว่านี้เยอะมากๆในทาวน์โฮมหลังนี้เข้ามาดูเลยค่ะ เลิศเลอ perfect มากเลยค่ะ แต่ลืมไปเมื่อกี้นอกจากดีไซน์ภายนอกที่สวยงามแล้วเนี่ย งานก่อสร้างของเขาใช้อิฐมอญแดง ก่อแล้วก็ฉาบเรียบทาสี แน่นอนทุกคนคุ้นเคยกับงานก่อสร้างแบบนี้ว่ามีความแข็งแรงทนทาน รวมถึงอนาคต คนอยู่อาศัยจะปรับเปลี่ยนจะตอกจะเจาะโอ้ทำได้อย่างสบายสำหรับทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่งหลังนี้เนี่ยคุณได้ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ อันนี้เฉพาะหลักๆนะคะ มาลง detail กันดีกว่า โอ้ Amazing เนี่ยจากประตูหน้าบ้านเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นโซน living ค่ะ แล้วก็เข้ามาข้างในเนี่ย ยิ่งอลังการค่ะ ceiling ตรงนี้ 4 เมตรค่ะ นี่คือส่วนของ dining น่าทานข้าวไหมล่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็เชื่อมต่อกับ courtyard ด้วย นี่ ถัดจาก dining นะคะ ตรงนี้บ้านมาตรฐานเนี่ย จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งไปเลยนะ อันนี้เขาดีไซน์ให้ดูว่าคุณสามารถทำเป็น pantry แบบนี้ได้ แล้วก็ข้างในก็เป็นครัว และพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างยังไม่หมดค่ะ พราม นี่คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ชั้นล่างสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะ อยู่ห้องนี้ได้สบาย หรือว่าบางครอบครัวก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ทั้งหมดนะ นอกจากความโปร่งของหน้าต่างบานใหญ่แล้วเนี่ย ห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็โถงกลางบนชั้น 2 นี่เพดานสูง 4 เมตร แล้วก็ด้านนี้ โอ้ยคุณคะนี่คือห้องนอนที่ 2 ที่อยู่ติดกับโถงกลาง Living Room บนชั้น 2 แล้วคุณดูซีลิ่งห้องนี้ ก็คือ 4 เมตรเท่ากันค่ะ อันนี้โครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะว่าเป็นห้องของเด็กๆได้เลยอ่ะ และห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนทุกห้องต่างระดับหมดเลยค่ะ งานดีไซน์เขาลูกเล่นเยอะจริงๆ ห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องนี้ โอ้โห คุณดูมันกว้างนะ สามารถกั้นส่วนให้เป็น walk-in closet ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาส่วนนอนของห้องนอนที่ 3 ถึงไม่ใช่ห้องริมนะคะ เป็นห้องกลาง แต่คุณยังได้กระจกเขียวตัดแสงทั้งสองด้านแบบนี้นะ เพราะอย่าลืมว่าผนังทาวน์โฮมแต่ละห้องไม่ติดกันนะคะ เป็นอิสระ บนชั้น 3 ทั้งหมดเนี่ย Master Bedroom นะคะ โอ้โห มีโซนด้านหน้า โซนด้านหลัง แยกพื้นที่ใช้สอยได้สะดวกจริงๆ นอกจากส่วนนอนแล้วเนี่ย คุณเห็นอะไรไหม พื้นที่เขาใหญ่ขนาดนี้ ด้านหลังตรงนี้ทำเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยอ่ะ แล้วก็ด้านนอกออกไปก็คือระเบียง <laughs> นี่จ้า โอ้โห ระเบียง เฮ้ย นี่จัดเป็นสวนได้เลยนะคะ มาอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ประตูทางเข้าห้องนะ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็น walk-in closet โอ้โห ห้องน้ำส่วนตัว ที่นี่ เออเบิร์นธารา เอสพาสิโอ ค่ะ มีจำนวนแค่ 146 ยูนิตเท่านั้นนะคะ แต่ Facility ส่วนกลางเนี่ยจัดให้เต็มที่เลย มีทั้ง Clubhouse มีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้งฟิตเนส แล้วก็มีพื้นที่สวนพักผ่อนด้วย โอ้โห ครบทุกอย่าง รวมถึงการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ หน้าซุ้มโครงการนะคะ รปภ. กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลทั่วทั้งโครงการเลยด้วย รวมถึงการเข้าออกก็ใช้ Key Card Access โอ้โห สะดวกสบายสุดๆ ความสุขที่สุดของคนที่อยู่ในบ้านนี้ ประโยชน์ใช้สอยสูงสุด สเปควัสดุของดี สุขภัณฑ์โคเลอร์ มือจับของฮาฟเฟเล่ แล้วก็ลามิเนตข้างบนเนี่ยหนา 12 มิลนะคะ หนาเป็นพิเศษเลยทีเดียว โอ้แล้วก็รายละเอียดต่างๆ อีกเยอะแยะ คุณต้องเข้ามาดูนะ บอกเลยว่าแค่ดูในวิดีโอเนี่ยไม่พอ ต้องเข้ามาดูของจริงค่ะ แล้วคุณจะชอบแน่ ๆ เลยกับทาวน์โฮมที่นี่ เออเบิร์นธารา เอสพาสิโอ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ